คนสองเล สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผม นี่ครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวแถวบางปะกงอีกแล้วนะครับ บางโลงนะฮะ แม่น้ำบางโลงวันนี้มากับนายเอกนะครับ เนี่ยนายเอกอยู่หลุมนู้นนะครับนายเอกคนบนดอย <laughs> โน่นนายเอก
สวัสดีครับ
อยู่ช่องนู้นนายเอกก็นำเราไปแล้ว <laughs> เนี่ยครับ
ปลาเยอะปลาเยอะใครจะมาก็รีบมาด้วย
<laughs> นี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวลองติดตามดูนะครับเผื่อมี ช็อตสวยๆให้เพื่อนๆดูนะ น้ำกำลังขึ้นครับตอนนี้น้ำไหล กำลังขึ้น เนี่ย
นึกว่าไม่โดนหน่อยเมื่อกี้เนี่ย โผล่มาแต่ปากเลยนะ
<laughs>
โอ้มันโผล่ใกล้มากเลยอ่ะ มันอยู่ในป่าแบบชิดตลิ่งเลยนะจ๊ะ
นั่นแหละมันระแวง
โอ้โหปากขึ้นมาเวฟ โผล่นิดเดียวเอง โดนไหมครับ
น่าจะโดน
อุ้ยเหมือนมีใครยิงมาแล้วทีนึงเลยนะเนี่ย
ฮะ
เหมือนมีใครยิงไปแล้วทีนึงเลย
<laughs> โอ้โหโบ้เหมือนกัน
ตาก็จับมาพอดีเลย ตัวนี้ใหญ่กว่าเราอีก
นี่
ดู
โม่เหมือนกันครับโม่เหมือนกันนี่นี่
มียังไงก็ไปตามดู
นี่นี่
คนสองเลนะครับ
<laughs>
เก็บตัวนี้ก่อน บางลงยังหวานอยู่นะตอนนี้ ตัวใหญ่
ใคร ไม่รู้ใครโทรมาอีกแล้วเนี่ย
น้ำมันเริ่มขึ้นแล้ว ไปโทรใหม่เอาแล้วนะ
นี่ครับวันนี้มากับนายเอกวันนี้
ไปทำนะ เนี่ยอยู่กันนะต้าเนี่ยบางลงเนี่ยตอนนี้ ก็เพิ่งได้2ตัวครับนะต้าเพิ่งได้ตัวนึง เพิ่งจะมาถึงกัน โอ้โหแสดงก็ปล่อยเยอะเลย ครับแล้วไม่มาเขาเนี่ย ไม่มา
นารัตเขาติดงานมั้ง
โอเคนะไม่เป็นไรครับผมว่างๆเดี๋ยวค่อยมา ครับผมเนี่ยกำลังเพลินอยู่ไม่รู้จะได้เพิ่มหรือเปล่า ตกไม่ได้เอาเบ็ดมานะ เราสายยิงไงเราไม่ได้สายตกผมยิงเอาเลย โอเคครับผมครับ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 สวัสดีครับ
โบครับโบ โบครับ ครับผม <coughs> ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะ <laughs> นี่ครับผมผลงานของเราวันนี้นะ8 แต้ม วันนี้เสียดายนะครับ กล้องมันแบตหมดผมเปิดลืมเอาไว้นะฮะ เลยไม่ได้ถ่ายช็อตที่เราตกด้วยนะครับ วันนี้ผมยิงได้3 แต้มนะครับ แล้วก็ตกได้5 แต้มนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกับข้าวกันนะครับ วันนี้ นี่ครับ ปลานิลทอดขมิ้นนะครับ ผมเลือกเอาแต่ตัวเล็กมานะ เลือกเอาตัวเล็กสุดมาทอดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตัวใหญ่เนี่ยมันทอด มันไม่พอดีกระทะนะครับ <laughs> แล้วอันนี้ก็เป็นปลาทับทิมของครั้งก่อนนะครับ ของครั้งก่อนของคลิปก่อนนะ ผมเอามาทำกับมันขี้หนูนะครับ นี่ครับแกงส้มปลาทับทิมกับมันขี้หนูนะครับผม หอมมากนะครับ ครับผม กับข้าวของเราวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็น ปลานิลทอดขมิ้นนะครับ เป็นปลานิลทอดขมิ้นผมเลือกตัวเล็กสุดเอามาทอดนะตัวใหญ่มันทอดไม่ได้ <laughs> เลือกตัวเล็กสุดเอามาทอดขมิ้นนะครับผมนี่ฮะ น่ากินมากนะครับ แล้วก็ มีนี่ครับผม แกงส้มนะครับแกงส้ม ปลาทับทิม แล้วก็ใส่ผัก มันขี้หนูกับมะละกอนะครับเพราะว่ามันขี้หนูมันเหลือน้อย ก็เลยใส่มะละกอลงไปด้วยมั่วๆไปครับ <laughs> แต่น่ากินนะครับกลิ่นหอมน่ากินมาก โอเคครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับคนสองเลสวัสดีครับ